ลิโอเนล เมสซี่ ส่งข้อความสุดประทับใจถึงอินเตอร์ไมอามี่หลังสโมสรร่วมฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์ 45 สมัยตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา ซึ่งเป็นจำนวนแชมป์ที่มากที่สุดในบรรดานักเตะทุกคน เมสซี่ สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา คว้าถ้วยแชมป์มาแล้ว 45 รางวัลตลอดอาชีพ โดยล่าสุดเขาเพิ่งคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2024 อินเตอร์ไมอามี่ได้ร่วมยกย่องให้กับกัปตันทีมเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะเอาชนะชิคาโกไฟร์ 2-1 ในศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐอเมริกา แม้ว่าแข้งวัย 37 ปีจะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าในนัดชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา และกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัว งานฉลองดังกล่าวเน้นย้ำถึงชัยชนะที่น่าจดจำที่สุดของเมสซี่ โดยจอร์จมาเจ้าของร่วมทีม ได้มอบของที่ระลึกพิเศษให้กับเมสซี่ หลังจากนั้น เมสซี่ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอบคุณทีม พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณมากสำหรับการยกย่อง @อินเตอร์ไมอามี่FC เป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้แบ่งปันช่วงเวลานี้กับคนของเราในสนาม เมสซี่ได้รับการประเมินจากแพทย์พบว่าได้รับบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าขวา ความพร้อมของกัปตันทีมจะขึ้นอยู่กับการประเมินเป็นระยะและความคืบหน้าในการฟื้นตัวของเขา การฉลองครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยกย่องความสำเร็จของเมสซี่ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมอินเตอร์ไมอามี่และแฟนบอลในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในอนาคต